สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษา MBA มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้มาวิเคราะห์โครงสร้างองค์การของ KFC เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ประวัติของ KFC เริ่มจากที่ผู้พันซานเดอร์เขาชอบในการทำอาหาร จากนั้น 9 ปีต่อมาเขาคือผู้สร้าง KFC เริ่มต้นจากความฝันของผู้ชายคนหนึ่ง ซานเดอร์ เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 1890 ตอนประมาณ 6 ขวบ หลังพ่อและแม่ไปทำงาน เขาก็เข้าทำกับข้าวกับครอบครัว พออายุ 40 ก็ทำงานที่แตกต่างออกไปก่อนที่จะมาเริ่มทำอาหาร ปี 1939 50 ปีพ้นที่ผู้พันแซนเดอร์รักษาสูตรของไก่ที่ผสมสมุนไพร 11 ชนิดพร้อมเครื่องเทศ ปี 1950 ซานเดอร์เดินทางทั่วสหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วยรถยนต์ เพื่อนำแฟรนไชส์ของธุรกิจไก่ที่มีชื่อเสียงมาถึง 65 ปีให้ทราบในอเมริกาและแคนาดา เขาเริ่มมีชื่อเสียงในปี 1952 เมื่อเขาตัดสินใจสร้างแฟรนไชส์ชื่อ Kentucky Fried ไก่ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรพิเศษ 11 ชนิดของอเมริกา ในยุค 70 ขยายกิจการไปยังมาเลเซีย และเป็นครั้งแรกที่ KFC เป็นร้านอาหารที่เปิดเมื่อ 19731 บนถนนจาลัน KFC ก็เป็นอาหารจานด่วนที่มีชื่อในมาเลเซียและบรูไน รูปแบบขององค์การของ KFC เป็นรูปแบบที่เป็นทางการ มีการรวมตัวกันของกลุ่มอย่างมีระบบ แบบแผนชัดเจน ครอบคลุมทุกส่วนของการปฏิบัติงาน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การ เป็นร้านอาหารที่มีคุณภาพ การจะทำร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จต้องประกอบด้วย ความสะอาด ถูกสุขลักษณะ ความถูกต้อง ซ่อมบำรุง คุณภาพของสินค้า ความรวดเร็วในการบริการ นี่คือสัญลักษณ์ของ KFC นี่คือยูนิฟอร์มเครื่องแบบพนักงานของ KFC ค่ะ ประเภทขององค์การ KFC เป็นองค์การธุรกิจ และเป็นองค์การธุรกิจที่เอกชนเป็นเจ้าของ เจ้าของกิจการและการบริหารจากทีม KFC KFC เป็นแบรนด์ที่มีสาขามากที่สุดในปี 2002 และยังเป็นเจ้าของกิจการพิซซ่าฮัท เป็นบริษัทอาหารที่ยิ่งใหญ่ วิชั่นที่จะนำกลุ่มอาหารบริการแบบบูรณาการในภูมิภาคอาเซียนในการส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ และมุ่งเน้นลูกค้าที่ดีเยี่ยม มิชชั่นจะเพิ่มผลกำไรในการปรับปรุงมูลค่าผู้ถือหุ้น และส่งมอบการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกๆปี ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของ KFC ตลาดที่ KFC ต้องการ กลุ่มวัยเด็ก วัยรุ่น ครอบครัว และลูกค้าทุกประเภท การบริหารผู้จัดการทั่วไป มีผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป ผู้จัดการหน่วย ผู้ช่วยผู้จัดการหน่วยจะดูแลเรื่องแผนกซ่อมบำรุง แผนกบริการลูกค้า ส่วนบุคคล แผนกอาหารจานด่วน แผนกผลิต และแผนกอาหารแช่เย็น ตัวอย่างเมนูอาหารของ KFC จะมีเมนูที่หลากหลาย และมีเมนูเครื่องดื่มของ KFC ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ KFC
When it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
แผนที่ ตั้งของ KFC
Only know you love her
และ นอกจากนั้น
go.
KFC ยังมีธุรกิจร่วมกันของบริษัทต่างๆ
Only know you've been.
สำหรับการนำเสนอของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ